ธรรม ง่ายๆคือ ปรมัตถ์อย่าคิดมาก เนี่ย นะปรมัตถ์สัจจะเห็นไหมครับ ลุงหงอกบอกว่า Pure Energy ก็คือ PE นั่นแหละครับ เห็นไหม ส่วนอากาศมันไม่บริสุทธิ์ก็ใส่คำว่า IP ซะ เห็นไหม impure ก็แปลว่าไม่บริสุทธิ์ อากาศไม่บริสุทธิ์นะพี่เอ๋ยให้รู้ไว้นะครับ มันไม่บริสุทธิ์นะ แต่ตัวที่บริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในอากาศอ้าวลากคำว่าบริสุทธิ์ลงมาให้มันลงกัน บริสุทธิ์ลากมาปื้ด นี่ มันเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางของโลกใบนี้จ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย เห็นไหม บริสุทธิ์มันก็มาโลกศูนย์กลางของโลกใบนี้จ้า เล่นสีเล่นสี เล่นสีเล่นแสง นี่คือศูนย์กลางของโลกนี่อย่ามองข้ามไปนะ ดูสิครับศูนย์กลางของโลกใบนี้มันต่อถึงกันหมดเลยจ้าเห็นหรือยังเห็นหรือยังแป๊บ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  เห็นหรือยังโยมเห็นไหม นี่แหละ ลุงก็พูดจัง ศูนย์กลางของโลกใบนี้มันเป็น PE นะโยม มันซ่อนอยู่ในโลกใบนี้นะ ถ้าหากว่าท่านคือโลกโลกคือ เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของโลกนะครับนี่ภาษาลุงนะเราคือโลกโลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลก ตัวเรามีขนาดเล็กเท่ากับ1นิวเคลียส เห็นไหม นั่นแหละครับตัวเรามีขนาดเล็กเท่ากับ1นิวเคลียส นะ งงนะไม่งงนะ เหมือนพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในนิวเคลียสในตัวเรานั่นเองเห็นไหมครับ ถ้ารู้จักตัวเราเข้าใจตัวเราเห็นตัวเราจะหมดตัวของตัวเรา มันก็จะต่อจากตัวเราเข้าไปโน่นอวกาศนู่นไปยัง PE นู่นครับเห็นหรือยังที่ นี่แหละคือที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นน้ำหยดแรกจริงๆครับท่านเกิดอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนี่แหละคือน้ำหยดแรกนะครับ นะ คล้ายๆกับว่าไฮโดรเจน กับออกซิเจนมารวมกันตรงนี้ นี่จุดนี้ นี่ออกซิเจน ไฮโดรเจน2อะตอม ไฮโดรเจนมันมาจากไหน คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรองนะต่อรองแล้วยุ่งนะอ้าว <laughs> ต่อรองไม่ได้นะ นี่เป็น อะไรล่ะ เป็นความรู้นอกตำรา วิทยาศาสตร์หาไม่เจอหรอกครับ ต้องเขียนลุงจะต้องเขียนตำราเล่มใหม่ให้ดูว่า มันเกิดจากอะไรกันบ้าง ไฮโดรเจนมันจะมาจากนู่นนะ ในดวงอาทิตย์นู่น เห็นได้ยัง นะนี่นักฟิสิกส์เขาบอกว่า ดวงอาทิตย์ดวงนี้ ดวงอาทิตย์ดวงที่ว่านี่นะครับ มันเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจน นะ มันขับเคี่ยวกัน มันเกิดภาวะคำว่าทุกขัง คือความร้อนเนี่ยทุกขังมันร้อนรนทนไม่ได้เอาเพิ่มขึ้นมาเป็นฮีเลียม รู้แค่2ตัวนี้ไปไกลก็รู้ <laughs> นะ สำหรับลุงยังมีเพิ่มอีกนะฮะในดวงอาทิตย์ให้ดู บอกให้ก็ได้ ในดวงอาทิตย์มีก๊าซอยู่3ตัว นะ1ไฮโดรเจน2ออกซิเจน3คาร์บอนจบข่าว มีแค่นั้นนะครับ เห็นไหมแปลว่าลุงไปรู้เกินวิทยาศาสตร์อีก2ตัวกัน นะวิทยาศาสตร์เขารู้แค่ตัวเดียวคือไฮโดรเจนโอเคไหมครับ แล้วก็ตัวที่2คือฮีเลียมนั่นแหละ นะฮีเลียมแบบก็ฮีเลียม2ตัวก็เป็นไอ้โทษไฮโดรเจน2ตัว2อะตอมมันก็เป็นฮีเลียมแล้วโอ้ยคิดเลยมาก แต่ออกซิเจนต่างหากที่วิทยาศาสตร์หาไม่เจอเพราะฉะนั้นถามลุงใช่ไหม ออกซิเจนมาจากไหนไปถามนักวิทยาศาสตร์สิครับ แบะ นะสัตว์แอร์ดอ กิน แง คาร์บอนมาจากไหนเห็นคุยกันนักกันหาเถอะ ต้อง ถามลุงแล้วลุงก็จะไปนู่น ไปหาแอลมี่รอนั่น <laughs> ไม่รู้แอลมี่รอก็จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ว่า อาจจะเล่าสรุปมาสรุปได้ความว่าเหมือนกับเล่นๆนะพี่นะฟังลุงก็ฟังให้มันเพลิน เดี๋ยวเพราะว่าที่นี่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะไม่มีประกาศนียบัตร ปริญญาบัตรให้กับกันและกัน โอเคไหม ฟังไปให้เพลินถ้ามันเพลินได้นะครับ มันจะได้จรรโลงใจกันบ้าง จะได้มีภูมิต้านทานที่จะไปป้องกันไวรัสโคโรนาที่เขาว่าได้บ้างใช่ป่ะไปนู่นแล้วเวลาไป <laughs> มันน้อยเสมอไหร่ล่ะ